และนี่จะเป็นเรื่องราว Minecraft ที่น่ากลัวที่สุดในเกม Minecraft ที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน งั้นเรามาเริ่มต้นด้วย Seed 3123X เขาบอกกันว่าจะมีเรื่องน่ากลัวเกี่ยวกับ structure ที่อยู่ข้างล่างของโลก แล้วมีคนส่งมาใน Discord ว่าผมก็แค่ไปขุดหาเพชรแต่ผมได้ยินอะไรบางอย่างในใต้โลก และเขาเตือนไว้ด้วยนะว่าห้ามลงไปข้างล่าง bedrock นี้เด็ดขาด ไหนมาดูภาพซิว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยทุกคนนี่มันข้างล่างของ bedrock แล้วมันมีเหมือน structure อะไรบางอย่างมันดูยากหน่อยนะแต่ทุกคนดูมันมี bastion ครับ structure ที่เป็น bastion ที่อยู่ในนรกอะ่ะแล้วมันมาอยู่ข้างล่างครับ เอาเป็นว่าเราไปลองกัน และตอนนี้ผมก็อยู่ใน seed 3123x แล้วนะครับทุกคน ซึ่งทุกๆอย่างมันก็ดูปกติมากเลย มันก็เหมือนแบบเหมือนทุกๆครั้งเลยนะที่ผมเข้า seed มันก็จะดูปกติ เฮ้ย ตรงนี้มีหลุมอยู่พอดีเลย งั้นผมจะลงไปยังหลุมนี้แต่ทำไมหลุมมันดูแปลกๆ เหมือนมันถูกระเบิดไว้หรือว่าเหมือนทุบไว้อะทุกคน ไม่เป็นไร งั้นเราลงไปเลยดีกว่า ก็หวังว่าข้างล่างนี้น่าจะมี เฮ้ย เมื่อกี้คืออะไรอะเมื่อกี้ผมตาฝาดไปหรือเปล่า ซึ่ง เฮ้ย ไม่มี คือแบบนี้ทุกคน คือมันมีอะไรบางอย่างอยู่แถวๆนี้แต่มันหายไปแล้วตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าผมตาฝาดไปหรือเปล่านะ ทุกคนลองย้อนคลิปกลับไปได้นะ เผื่อแบบผมตาฝาดอะงั้นไม่เป็นไร ผมจะลงไปตรงนี้ละกัน อุ้ย อยู่ในถ้ำแล้วครับ ตรงนี้มีเพชรด้วยครับทุกคน ถือว่าโชคดีนะ มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ เพชรมีกี่อันเอ้ย เดี๋ยว ทำไมมีลาวาอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวมันแปลกๆละ คือทำไมต้องมีลาวาตรงเพชรที่ผมขุดลงไป เหมือน seed นี้กำลังจะฆ่าผมยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ มันเหมือนเสียง Elder Guardian อ่ะ ซึ่งแถวๆนี้มันก็ไม่มี มันไม่มีไม่ใช่หรอ ไอ้เจ้า Monument อ่ะ มีทะเลอยู่ครับ แล้วมี Monument โย Monument มาได้ไง คือตอนที่ผมโหลด seed เข้ามาแล้วตรงนี้มันไม่มี Monument นี่ แล้วตรงนี้ที่มันเกิด คือมันเกิดข้างๆกับตรงนี้ มันเป็นไปได้ไง ผมว่ามันแปลกๆแล้วแหละ แล้วจริงๆเราก็ไม่ได้แบบมีเอฟเฟกอะไรด้วยนะ เอฟเฟกแบบ slow อ่ะ ขุด slow คือตอนเราโดนเอฟเฟกของ Elder Guardian มันควรมี slow แต่ตอนนี้มันไม่มี แล้ว Elder Guardian อยู่ไหนเนี่ย ทุกคนครับ คือ Elder Guardian มันต้องแบบเกิดแถวๆนี้ใช่ไหม แต่มันไม่มีเลย คือ seed นี้มันเริ่มแปลกๆแล้วอะทั้ง Monument อะไรก็ไม่รู้ งั้นผมลงไปต่อแล้วกัน เพราะว่าภารกิจของเราก็คือหา structure ในข้างล่างโบนะ โอเค งั้นผมขุดลงไปเลยแล้วกัน และตอนนี้ผมก็ขุดถึงที่ bedrock แล้วนะ ซึ่งไม่รู้ว่าข้างล่างนี้จะมี structure จริงหรือเปล่า งั้นผมจะลงไปเลยนะครับ 3 2 1 ฮึบ ไม่มี structure ไม่มีครับทุกคน คือในภาพใช่ไหม มันจะมีเหมือน bastion อยู่ตรงนี้ แต่ของเราไม่มี หรือผมทำอะไรผิด ทุกคนหรือว่าเขาโกหกอ่ะ หรือว่า seed มันเป็น seed หลอก มันไม่ใช่ seed ที่น่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีคนทักผมมา เดี๋ยวนี่มันคนที่ส่งภาพมาให้ผมนี่ แล้วเขา add ผมมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยมีคนส่งมาจริงด้วยครับทุกคนก็คือฮะ The Ghost 11 ก็คือคนที่ส่งใน Discord นี่ เขาบอกว่า watch this ดูนี่ อะไรอ่ะ มันคืออะไรกันแน่ เฮ้ย มันเป็นคลิปครับ งั้นเรามาเริ่มดูกัน โอเคครับ เขาเข้ามาในถ้ำแล้วเจอ redstone หรอ ขุด redstone เฮ้ย นี่มันถ้ำที่เราอยู่เลยนี่ คือมันเป็นถ้ำมันเดียวกันเลยเอ้ย เขาได้ยินเสียง Elder Guardian ด้วยครับ เฮ้ย ได้ยินเสียง Elder Guardian แต่ไม่มี Effect Slow นะ แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงขอหยุดก่อน อันนี้เขาทำอะไรอ่ะทุกคน เขาวางทำไมก่อน Why วางทำไม ไม่เป็นไร ดูต่อครับ แล้วก็ต่ออีก คือเขาต่อขึ้นทำไมอ่ะ แล้วโว้โวทุกคนเห็นอะไรไหม คือมันเหมือนเป็นหลุมเลย คือมันลงไปได้ใช่ไหม แล้วลงมาข้างล่างครับ โย นี่มัน structure จริง ๆ คือมันเป็นหมู่บ้านครับทุกคน คือมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในข้างล่างของ bedrock แล้วคลิปก็จบแค่นี้เลย เอ้า ผมยังไม่ได้คำตอบอะไรเลย โอเค ที่เราไปดูมานะ เขาจะขุด redstone นี้ งั้นผมเอา iron pickaxe ละกัน ปรับเป็น survival mode ก่อน แล้วก็ทำตามเหมือนเขาเลยทุบอ่ะฮะ ทุบแล้ว แล้วก็วางตรงนี้ 2 อันใช่ไหม แล้วตอนนี้ตอนวางปุ๊บ มันก็จะมีเสียง Elder Guardian แต่ของผมไม่มีอ่ะ หรือว่าตอนที่ผมไปสำรวจที่ Monument มันหายไป เออ ใช่ไหม แล้วเขาทำไงต่อนะ เขาต่อบล็อกครับ งั้นผมเอาบล็อกนี้เลยแล้วกัน เขาต่อบล็อกตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมฮึบ ฮึบอ่ะฮะ ต่อติดหัวแล้วนะ แล้วถ้าผมหันหลังไปปุ๊บ มันควรมีรู แล้วก็ข้างล่างนั้นจะต้องมี structure 3 2 1 เฮ้ย ของผมมันไม่มีครับทุกคน คือของเขาอ่ะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ แต่ของผมมันไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า คนที่ส่งมา หรือว่าเขาเป็นผีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย ส่งมาอีกแล้ว ผมจะหลอนกับคนที่ส่งมาแล้วเนี่ย โย อะไรอ่ะ ส่งอะไรมา ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเนี่ย นี่ผมคุยกับใครอยู่ ผมเริ่มหลอนกับคนที่ส่งมาละ โอเค เรากลับมาในเกม เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มันมีรูอ่ะ ตอนนี้ผมไปอ่านที่เขาส่งมามันยังไม่มีเลยนี่ แล้วตรงนี้มันมีแล้ว ผมมั่นใจได้ว่าข้างล่างนั้นมันต้องมีอะไรแน่นอนครับ งั้นผมจะลงไปแล้วนะ 3 2 1 อย่าลืมดูให้จบคลิปว่าท้ายคลิปจะเป็นยังไง เราก็ได้ทดสอบสิ่งน่ากลัวหลาย ๆ อย่างมาแล้วนะครับในช่องนี้ แต่นี่จะเป็นสิ่งน่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้ว ก็คือไอเทมเลือด Flint and Steel และนี่นะครับจะเป็นภาพที่คนดูส่งมาให้ผมนะ เขาบอกว่าอันนี้คือจะเป็นแท่นบูชาของ Flint and Steel ที่เป็นเลือดนะทุกคน แล้วของก็ตามนี้เลยที่จะต้องเสกนะ มี gravel ถังน้ำ Redstone Torch Redstone Flint and Steel แล้วก็ Netherrack นะทุกคน วิธีทำแท่นบูชาของ Flint and Steel เลือดนะ ก็ตามภาพนี้เลยนะทุกคน เราจะมาทำตามภาพนี้เลย ใส่น้ำข้างๆ Redstone Torch รอบๆนี้ครับ แล้วก็ Redstone ข้างหลังของ Redstone Torch นะ แล้วตรงนี้จำได้ว่าจะมีน้ำใช่ไหม น่าจะถูกนะ และเขาก็จุดไฟตรงนี้ด้วย ผมไม่แน่ใจนะว่าข้างล่างมันต้องมี Netherrack หรือเปล่า แต่ถ้าอยากให้มันติดตลอดก็มันก็ต้องมี Netherrack อะโอเค หวังว่าน่าจะไม่ดับนะ แล้วทุกคนเห็นในภาพไหมตรงกลาง มันจะมี Flint and Steel ครับ เหมือนเราต้องโยน Flint and Steel เข้าไปตรงนั้น เพื่อทำให้มันมีเลือดออกมานะ แต่ดูเหมือนตรงนี้มันจะดับนะทุกคน งั้นผมเปลี่ยนด้วย Netherrack แล้วกัน และตอนนี้แท่นบูชาของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเหลือแค่วาง Flint and Steel ไปตรงกลางนะทุกคน พร้อมไหมครับ 3 2 1 ผมโยนไปแล้วนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ดูเหมือนมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน งั้นผมลองปรับเป็นตอนกลางคืนดูไหม เผื่อมีอะไรแบบแปลกๆเกิดขึ้น ตอนกลางคืนก็ไม่มีอะไรหรือผมต้องหันหลังให้ ผมเดินมาตรงนี้นะ แล้วก็เดินดูกระโดดกระโดด หันหลังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะทุกคน หรือผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ทุกคนลองเปรียบเทียบภาพกับของผมดูสิ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะ ผมคิดว่าไม่ผิดนะ ทุกอย่างมันก็ถูกหมดอะทุกคนครับผมลองดูแล้วมันไม่ได้อะอันนี้ แต่ว่าผมมีไอเดียใหม่ครับทุกคน งั้นเราไปลองแบบวิธีอื่นกันเลยดีกว่าครับ วิธีใหม่นี้นะครับทุกคนมันจะดูแปลกนิดนึง ซึ่งผมจะเอา gravel ทับซอมบี้ให้ตายนะทุกคน ทุกคนลองคิดภาพดูว่าให้ gravel ให้ซอมบี้มาทับ แล้วมันจะมีเลือดติดอยู่ใน gravel แล้วเราก็จะเอา gravel นั้นมาทำ flint and steel นะทุกคน ก่อนแรกเลยผมจะวางซอมบี้ไว้ตรงนี้ วางไว้เยอะๆเลย ตอนนี้ผมก็วางซอมบี้ไว้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็เอา gravel ครับมาทับหัวของซอมบี้ โอเคครับ gravel ผมพร้อมแล้ว แล้วก็ซอมบี้ เอาละผมจะลบกระจกแล้วนะ มาดูซิว่ามันจะเป็นไง ฮึบ อ้าวลอยเฉยเลย นี่ครับ ให้มันตกมาทับซอมบี้เลย แต่ซอมบี้บางส่วนก็ มันขึ้นมา <laughs> ผมทำไงดี โอเค ซอมบี้ได้ตายไปหมดแล้ว งั้นผมปรับให้กลายเป็นตอนเช้าเลยละกัน ซอมบี้ได้ตายอยู่ใน gravel แล้วนะครับทุกคนแล้วผมจะปรับเป็น Survival Mode แล้วก็เอาที่ขุดนี้ ขุดจนกว่าผมจะได้ flint นะครับ flint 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 นี่ได้ flint แล้ว ดูเหมือนมันก็เป็น flint แบบปกตินะ ไม่ได้แบบมีเลือดอะไรเลย งั้นผมจะลอง craft แล้วนะครับทุกคน crafting table ครับ แล้วก็ flint and steel วางอยู่ตรงนี้ แล้วก็เหล็ก มาดูซิว่าเราจะได้ flint and steel ที่เป็นเลือดหรือเปล่า ฮึบ คือมันดูปกติมากเลยอะตอนเนี้ย คือ flint and steel ของผม หรือผมต้องจุด ผมก็จุดแล้วนะ คือมันยังไม่กลายเป็น flint and steel ที่เป็นเลือดอะผมต้องทำไงต่อเนี่ย คือผมจุดยังไงมันก็แบบ มันไม่กลายเป็นแบบ มันไม่ผิดปกติเลยนะครับทุกคน หรือว่าผมต้องโยนไว้แบบนี้ แล้วก็หันหลัง ฮึบ ก็เป็นแบบปกติอยู่ดีอะทุกคนผมลองแบบลองหลายวิธีแล้วอะมันก็ยังไม่ได้ แต่ว่านะ ผมจะยังไม่ยอมแพ้ ผมจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้ ตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนผมอยู่ที่ Mineshaft นะตอนนี้ แล้วผมหากล่องครับ นั่นไง ผมเจอแล้ว ทำไมกล่องมันอยู่แบบโดดๆอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนนะข้างในกล่องมีอะไรเอ่ยฮึบข้างในนี้มี Flint and Steel ครับทุกคน เอามาทำ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอะเฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนลองย้อนคลิปกลับไปได้นะ เหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนคนจุด Flint and Steel อะเอาเอาเอาไม่แล้วครับ เฮ้ย ผมได้ยินจริง ๆ นะหูผมฝาดไปเหรอ นี่ผมก็ลองมานาน ลองมาหลายวิธีแล้วสุดท้าย มันก็ยังไม่ได้ครับทุกคน ผมต้องทำไงต่อดีอะสรุปก็คือมันไม่ได้ใช่ไหม งั้นผมยอมแพ้แล้ว เราไป seed อันต่อไปกันเลยดีกว่า และ seed ต่อไปนี้จะเกี่ยวกับ portal ที่สร้างด้วย jukebox เขาบอกว่าถ้าสร้าง portal jukebox นี้จะเกิดเรื่องน่ากลัวเกี่ยวกับ Villager และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วซึ่ง seed นี้ไม่ใช่ seed จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ seed มันจะเกี่ยวกับตำนานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตำนาน portal นะทุกคน ซึ่งตำนานนี้นะ เราจะต้องสร้าง portal ด้วย jukebox แล้วก็ redstone รั้วมาครับ แล้วก็ redstone torch และเขาบอกว่าเราต้องสังเวย villager ตัวหนึ่งด้วย เอาละครับ วิธีสร้างก็คือเหมือน portal ปกติเลย ซึ่งวางแบบนี้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ผมก็วางรั้วครับ เราจะให้ villager ออกไม่ได้นะ แล้วตำนานนี้บอกว่าถ้าเราสร้างประตูนี้เสร็จ มันจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น งั้นผมจะเริ่มสร้างเลย redstone ตรงนี้ 4 ทางครับ แล้วก็ redstone torch ที่เหลือก็แค่ระวาง villager ครับผม แต่ทุกคนสังเกตอะไรไหม ตอนผมเข้าโลกมา villager หายไปไหนอะซึ่งมันแปลกมากเลยปกติก็มี villager ไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรครับ โอเค วิธีการเปิด portal นี้นะ เราก็ต้องเอาแผ่นเสียงครับทุกคน แผ่นเสียงทุกเสียงของในเกมเลย เราต้องมาใส่ตรงนี้ 9 อันนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอะแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตก ใช่ไหม คือมันเป็นเสียงแบบนี้เลย โอเคทุกคน ถ้าทุกคนได้ยินเมื่อกี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วย แต่ผมได้ยินจริงๆนะเมื่อกี้ หรือผมหูฝาดไปเอง ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ โอเคครับ ผมจะเอาแผ่นเสียงทั้ง 9 อัน โอเค ผมได้ 9 อันแล้ว ปรับเป็น Survival Mode ก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทุกคนผมไม่ไหวว่ะเสียงแบบดังมากเลย คือเสียงมันดังมากแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ คนผมจำได้ว่า villager มันอยู่ตรงนี้นี่ คือมันออกได้เหรอ นี่ผมคือ Survival Mode แล้ว ผมออกไม่ได้ ดูสิ ทุกคนผมขึ้นไม่ได้ แล้ว villager ขึ้นได้ไง ขอออกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ผมได้ยินเสียง villager แถวนี้ เฮ้ย villager ออกมาได้ไง เริ่มแปลกๆแล้วครับ อ้าว villager ขึ้นไปข้างบนเฉยเลย คน villager อยู่ข้างบนแล้วผมต้องทำอะไรกับ villager อ่ะ ให้ผมเอาลงมาได้ไหมเฮ้ยตีไม่โดน ผมขอหาบล็อกนิดนึง villager ลงมา เอาแล้วผมตายได้ไง หรือมันเกิดอะไรขึ้นกับ villager กลับมาที่ seed น่ากลัวของ structure ว่าอยู่ใต้โลกจริงหรือเปล่าโอเคครับทุกคนผมลงมาแล้ว เฮ้ยทำไมมันมืดขนาดนี้เฮ้ย อะไรอะตรงนั้น เอ้า เป็น player เหรอเมื่อกี้เหมือนคนที่ส่งมาให้ผมเลยอะเฮ้ย เขาอยู่ตรงนี้นี่ โอ้เฮ้ย นี่ครับผมเจอแล้ว bastion ในนรก แล้วผมขึ้นไปได้ไหมฮึบ ขึ้นไปได้ อุ้ย มีทางขึ้นด้วย เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะเดี๋ยว นี่มันโลกมันมีแต่ bedrock นี่หว่า เฮ้ย แล้วตรงนี้ก็มีหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านที่ร้างไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว แล้วตอนนี้ผมต้องทำยังไงต่ออะ structure ก็เจอแล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น งั้นผมลองเข้าบ้าน blacksmith นี้ดูแล้วกันเผื่อมีอะไรนะ เพราะว่าบ้าน blacksmith มันเป็นบ้านเดียวที่มันมีของอะ นี่ไง ของก็ดูปกตินะ มีเพชรตั้ง2อันเลย โอเคแต่มันก็ดูแบบไม่ผิดปกติเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันผู้เล่นนี่ เอ้า แล้วผมตายเลยทุกคนเห็นไหมผู้เล่นอะเมื่อกี้ สรุปเขาเป็นผีจริงๆใช่ไหมแล้วผมคุยกับใครอยู่ใน Discord เดี๋ยวนะทุกคนเขาลบข้อความที่ส่งมาให้ผมอะเฮ้ยเขาเริ่มเขียนแล้วเขาจะเขียนอะไรอะ เลาะ
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?